นายสุวิทย์คำดีผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำปาวโดยมีในอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ท้ายเขื่อนลำปาวโดยเฉพาะอำเภอเมืองอำเภอกำมะลาไสยอำเภอฆ้องชัยอำเภอยางตลาดและอำเภอร่องคำซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำและพื้นที่อำเภอนาคูอำเภอเขาวงซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับเทือกเขาภูพานโดยพื้นที่ทั้งหมดเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยประชุมด่วนเพื่อประเมินสถานการณ์น้ำและชี้แจงแนวทางการระบายน้ำของเขื่อนลำปาวเพื่อการเตรียมความพร้อมรองรับปริมาณน้ำที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนเซินกาช่วงระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคมนี้ขณะที่การประชุมครั้งนี้เป็นการทำงานบูรณาการร่วมกันในทุกฝ่ายเพื่อชี้แจงถึงสาเหตุความจำเป็นที่เขื่อนลำปาวระบายน้ำรวมถึงการเตรียมความพร้อมและเฝ้าระวังสถานการณ์จากทุกฝ่ายเพื่อรับมือพายุต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนี้โดยเฉพาะพายุโซนร้อนเซินกาที่จังหวัดกาฬสินธุ์อาจจะได้รับผลกระทบในช่วงสัปดาห์นี้อย่างไรก็ตามนะคะจากข้อมูลของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบจากพายุตาลัสรวม 6 อำเภอนะคะจาก 18 อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน 13 ตำบล 72 หมู่บ้าน 1,952 ครัวเรือนพื้นที่นาข้าวถูกน้ำท่วมและคาดว่าจะได้รับความเสียหายรวม 10,036 ไร่พืชสวน 28 ไร่ถนน 10 สายและพื้นที่การเกษตรอื่นๆอีก 102 ไร่ด้วยกัน โดยขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือแล้วปัจจุบันเขื่อนลำปาวมีน้ำอยู่ประมาณ 1,097 ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุ 1,980 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 55 ของความจุอ่าง